ทำงานที่รักหรือรักในสิ่งที่ทำ สำหรับบางคนนะคะที่อาจเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ หรือใครหลายๆคนก็อาจจะเป็นอยู่ตอนนี้เนาะนั่นก็คือการที่คุณนะคะไม่ได้รักในงานที่คุณทำในปัจจุบันจริงๆ ไม่ได้รักในงานที่คุณกำลังทำอยู่ตรงหน้า หรือแม้แต่ไม่ได้รักในอาชีพของคุณจริงๆนะคะ หลายคนนะคะทำเพียงแค่รับเงินสิ้นเดือนรับเงิน นั่นเองนะคะ หรือทำเพียงเพื่อผ่านไปวันๆให้จบวันไปก็แค่นั้นค่ะ ซึ่งไม่ได้รู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจ หรือว่าคุณยินดีกับสิ่งที่คุณทำนะคะ แต่ มันก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ สาจะบอกแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ ในอาชีพของคุณนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจ หรือแม้แต่เป็นพนักงานประจำนะคะ คุณจำเป็นต้องรักทุกสิ่งที่คุณทำรักอาชีพของคุณนะคะ ที่คุณกำลังทำมันอยู่นะคะ เพราะมันจะทำให้ผลงานของคุณนะคะ เข้าตากรรมการค่ะ และก็จะทำให้ผลงานของคุณนะคะ โดดเด่นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ จะทำให้คุณนะคะ เติบโตและก็มั่นคงในวิชาชีพของคุณณปัจจุบันด้วยนะคะ การที่เราค่ะทำในสิ่งที่รัก นะคะ เราจะรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจกับผลงานทุกๆชิ้นที่มันออกมานะคะ และสาเชื่อว่าคลิปนี้ค่ะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะ ยังไงนะคะ ลองเอาไปทำดูเนาะ นะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในงานหรือธุรกิจของคุณนะคะ คุณต้องรักทุกสิ่งที่คุณทำค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาคิดว่ามีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สาฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เพื่อแบ่งปันออกไปนะคะ และติดตามสาได้นะคะ ที่เพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ